แลคตาซอยกรีนที มะเร็งสาเหตุเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย
พบผู้ชายมีแนวโน้มป่วยเป็นมะเร็งลำไส้เพิ่มมากขึ้น
แซงทางโค้งผู้หญิงพบมะเร็งเต้านมมาเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้หมดกังวลเรื่องโรคมะเร็ง รักษาได้ทันท่วงทีไม่ต้องรอคิว ผ่าตัดมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกแบบรักษาเต้านม สี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่าตัดมะเร็งลำไส้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่เครือโรงพยาบาลเปาโลโมเรียลถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดพัน
อยากขับรถขึ้นเหนือลงใต้ จะใกล้หรือไกลก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าน้ำมัน เพราะกรุงศรีเติมน้ำมันให้ฟรี ลุ้นอีกทีเติมฟรีอีกครั้งกับธนาคาร
นี่นะครับ ตรงนี้แยกตรงที่ออกมาจากเตาปูนแมนชั่นครับ ป้ายห้ามเลี้ยวขวาครับ ก็ยังมีรถลักไก่เลี้ยวขวา รถทางฝั่งนี้ก็ติดเนี่ยครับ เห็นแก่ตัวมาก มีทุกวันครับผม ตรงหน้าวุฒิศักดิ์คลินิกให้ทางออกจากเตาปูนแมนชั่นครับ